ผมไม่ได้จะรบกวนนะครับ นี่ครับ คือสมุดจดบันทึกของคุณ แล้วก็เสื้อผ้าพวกนี้ด้วยครับ ขอบคุณมากเลยครับ ไม่จำเป็นต้องรอฉันหรอก เพียงแค่วางมันเอาไว้ตรงหน้าประตูทางเข้าก็ได้ อ๋อ คุณโอเคใช่ไหมครับ ก็โอเคดี ว่าแต่ว่าคุณจะไปไหนต่อเหรอครับ เอ้ยดวงตาของเขากับสายลมมันทำให้ฉันรู้สึกหนาวเย็นขึ้นมาทันทีเลย เอ๊ะ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันจะส่งนายกลับไปก่อนก็แล้วกันนะ คนพวกนี้ทั้งหมดกำลังจ้องมองมาที่ฉัน ดูเหมือนฉันจะเข้าใจว่าทำไมหลู่เฟิงถึงได้ส่งฉันกลับมา ที่พักพิงชั่วคราวหมายเลข55มาแล้ว กรุณาลงจากรถอย่างเป็นระบบระเบียบด้วยนะครับ การอพยพจะใช้เวลานานแค่ไหนเหรอ เรื่องนั้นก็ขึ้นอยู่กับทุกคนที่จะให้ความร่วมมือครับ ผมได้ยินมาว่าแอเรีย6จะไม่เป็นอะไร คุณสามารถรับประกันได้ไหมว่าแอเรีย6จะปลอดภัยตลอดไปแบบนี้ นั่นสิ เรื่องนั้นยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดครับ ยังไงก็ติดตามจากข่าวสารการวิจัยทางสถานีป้องกันเมืองนะครับ เอาละผู้ที่มาถึงที่หลบภัยแล้ว เชิญทางนี้เลยครับ นี่คือหมายเลข55 แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ อาคารที่56อ๋อ หมายเลข56เนี่ย อยากไปงั้นเหรอ ถ้าอยากไปก็ไปสิ ไปกันเลย เอ๊ะ ผู้พิพากษามีความสามารถพิเศษอ่านใจได้หรือยังไงกันเนี่ย อาคารที่56หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 3260 563209 เป็นตัวเลขแทนของห้อง 09 ชั้น 2 ยูนิตที่ 3 อาคารที่ 56 นี่คือบ้านของแวน ชายผู้ที่พาฉันไปที่ฐานทัพทางเหนือ ในวันที่แวนเสียชีวิต ทหารได้มอบบัตรประจำตัวของเขาให้กับฉันเป็นของที่ระลึก และฉันก็พกติดตัวไปด้วยเสมอตั้งแต่ตอนนั้นมาเลย เป็นเวลา1 เดือนแล้ว ฉันก็มีบางครั้งที่คิดถึงเขาเป็นครั้งเป็นคราว หลังจากที่ได้เห็นความตายและความหวาดกลัวมากมายในวันนี้ และผ่านอาคารที่56อีกครั้ง ดูเหมือนฉันจะเข้าใจสิ่งที่เขาพูดแล้วล่ะ สาเหตุที่ผู้คนยังไม่อยากตายและพึ่งพาโชค ตอนที่ได้รับบาดเจ็บก็เพียงเพราะว่าอยากกลับบ้าน ไม่มีความแตกต่างระหว่างความปรารถนาของมนุษย์ที่จะกลับไปยังสถานที่หนึ่งกับความกลัว ความตายและความปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป เพราะพวกเขาจะมีความคิดถึงอยู่บ้าง ฮะ มีอะไรผิดปกติงั้นเหรอครับ ฉันเชื่อว่านายเป็นมนุษย์นะ อย่างที่คาดเอาไว้เลย เขามักจะสงสัยฉันอยู่เสมอว่าฉันไม่ใช่มนุษย์นะ ผู้พันครับ เครื่องตรวจจับได้ถูกนำเข้าไปสู่กระบวนการพิจารณาคดีที่ประตูเมืองแล้วครับ และอารมณ์ของผู้อาศัยก็สงบลงในระดับหนึ่งได้แล้วครับ พรุ่งนี้ประภาคารจะนำเครื่องจักรเข้ามาเพิ่มอีก5เครื่อง แต่ความเร็วก็ยังช้าอยู่บ้างนะครับ คุณยังคงต้องกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฉันเข้าใจแล้วล่ะนะว่าฉันจะต้องกลับไปนะ ขอบคุณที่ทำงานหนักนะครับ คืนนี้ขอให้พักผ่อนเยอะๆนะครับ ยังไงก็ตาม ผู้พันฮาวเวิร์ดได้เสียชีวิตไปแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป คุณคือผู้พันคนเดียวที่มีอำนาจบริหาร แล้วก็จัดการทุกเรื่องนะครับ ในบริเวณรอบเมืองทั้งหมด ก็มีแค่คุณคนเดียวที่มีอำนาจที่จะบริหารเมืองพวกนี้ ผู้พันของสำนักงานเมืองเป็นพลเรือน และการส่งสิ่งของฉุกเฉินเป็นเพียงอย่างเดียวที่ทำให้ผมของเขาร่วงได้ การสืบสวนจะเข้ายึดสถานีป้องกันเมืองชั่วคราว หลังจากวันพิพากษา เราหวังว่าประภาคารจะสามารถช่วยเราในการกำหนดแผนการรีสตาร์ทอุปกรณ์การกระจายทุกที่ รับทราบครับ คำพูดของผู้พิพากษาเรียบง่ายและชัดเจน เช่นเคย และน้ำเสียงของเขาก็เย็นชาคมชัดเหมือนเดิมเลย มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ แต่หลู่เฟิง ดูเหมือนจะยังเป็นหลู่เฟิงคนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย ก็แบบที่ผู้สอบสวนกล่าวไว้ ผู้พันกำลังต่อสู้กับสัตว์ร้ายที่ไม่อาจจะจินตนาการได้ บางทีหลู่เฟิงอาจจะ คุ้นชินกับมันแล้วก็ได้ พฤติกรรมผิดปกติเพียงอย่างเดียวของเขาในคืนนี้ แค่หันหลังกลับแล้วทิ้งไว้ตรงนั้น อยากจะเข้ามานั่งเล่นไหมครับ ไม่เป็นไร นายพักผ่อนเถอะ แล้วคุณจะไปไหนต่องั้นเหรอครับ อ๋อ ก็ยังไม่ได้คิดอีกเหมือนเดิมนั่นแหละ จะว่าไปแล้ว มนุษย์สามารถไม่ได้พักผ่อน 40 ชั่วโมงได้เหรอ และเขาก็คือหนึ่งในนั้น และดูเหมือนว่าตอนนี้เขาคงจะไม่อยากกลับไปที่ประตูเมืองอีกแล้ว มีอะไรเหรอ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ แม้ว่ามันจะเป็นเพียงเบาะแสที่เกี่ยวกับสปอร์ก็ตาม ฉันจะต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้พันคนนี้ให้ได้ ถ้าเกิดว่า ถ้าคุณไม่มีที่ไหนจะไปแล้ว คุณสามารถมาอยู่ที่นี่กับผมก็ได้เหมือนกันนะครับ